พ่อบอกลูกไม่ได้สุริยราชัน พ่อขอโทษด้วยนะลูก
บอก
พ่อขอโทษจริงๆ
มึงบอกกูไม่ได้ มึงจะบอกกูได้ยังไง ก็องค์อารยันคือพ่อกูจริงๆ มึงคงคิดไม่ทันใช่ไหม ว่ากูสุริยะราชันจะรู้ความจริงได้เร็วขนาดนี้ กูจะบอกมึงให้ก็ได้ กูรู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง มึงขืนใจแม่กู รวมหัวกับพี่มึงฆ่าพ่อกูตาย แล้วก็โกหกว่าเป็นพ่อกู ยี่สิบปีที่ผ่านมามึงหลอกกูมาตลอด
สุริยราชัน
มึงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหลอกกู
บอกว่าไม่
คนอย่างมึงโกหกไปได้เรื่อยเทวัน มึงหลอกกูมาตลอด ทำทุกอย่างเพื่อหลอกกู ดูดิ ขนาดผมงอกมึงยังทำมาหลอกกูเลยเทวัน
จะให้พ่อทำยังไงได้นะลูก พ่อแก่แล้ว ก็ต้องโกนผมให้มันงอก เขียนหนวดให้มันดูแก่สิลูก และถ้าเกิดว่า พ่อไม่แต่งแบบนี้ หนูก็แก่กว่าพ่อสิลูก
อะไรอะไร เนี่ย ไม่ต้องโหเขาบวชเสร็จไปแล้ว มึงพูดอะไรเนี่ย
ไม่ได้ยินเหรอ
กูแก่ที่ไหนกูเป็นเด็กเนี่ย
โถลูก น่าเสียดายนะ
ไอ้เทวัน
ได้เป็นวัยรุ่นกับเขาบ้างไหม
กูเป็นอยู่เนี่ย
เอาละ
มึงหยุดพูดไปเลยนะ
แต่งซะแก่เลย
ไอ้เทวันเนี่ย มึงพูดเลยเนี่ย มึงหุบปากไปเลยนะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งมึงก็แก่เหมือนกูจำไว้
ยากลูก
มึงไม่ต้องพูดแล้ว
หนูมันเยอะไปหน่อยอะ
ไอ้เทวันมึงยังไงเนี่ย เดี๋ยวมึงไปถ่ายหนังกูไม่ซื้อตั๋วไปดูมึงด้วยจริงๆ
ลูกคนแก่ดูฟรี
เข้าเรื่อง ไอ้นี่
จะบอกว่าคนแก่ดูฟรี
ทำไมดูฟรีเหรอ
มึงไม่ต้องซื้อตั๋ว ฟังพ่อนะลูกนะ
โอ้โหมึงยังให้กูฟังได้อีกเหรอเนี่ยมึงพูดขนาดเนี้ย
สุริยราชัน ตลอดเวลาที่ผ่านมา พ่อเลี้ยงลูก ด้วยความรัก ที่พ่อมีให้ มันเป็นไปไม่ได้ที่พ่อเนี่ย จะคิดได้ต่อลูกสุริยาราชัน แต่กับอมาตย์พิษ มันเข้ามา เพียงคำพูดไม่กี่คำ มันทำให้ลูก
จะบ้าเปล่า
ต้องเข้าใจผิดทุกอย่าง
ไอ้พวกนี้ก็ กูซื้อไว้ให้มันแล้วพวกกูจะกินเอง